สวัสดีค่ะ เวลาที่เราไปทานร้านอาหารที่เมืองไทยนะคะ เราไม่เคยพลาดเลยที่จะต้องสั่งกุ้งกระเบื้องทุกครั้งเลยค่ะ แต่ตอนนี้อยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ไม่รู้จะไปหาทานได้ที่ไหนค่ะ ทำเองสิคะ กุ้งกระเบื้องส่วนใหญ่เลยนะคะ จะทำแผ่นใหญ่ๆนะคะ แต่เราไม่มีกระทะใหญ่ๆสำหรับทอดนะคะ เราก็เลยจะย่อส่วนลงมา แต่ความอร่อยนะคะ ไม่ได้ย่อส่วนตามนะคะ ความอร่อยเนี่ยเต็มเหมือนเดิมค่ะ มาค่ะ มาทำกุ้งกระเบื้องกันค่ะ แครอทล้างทำความสะอาด แล้วก็สับให้เป็นเล็กๆนะคะ ต้นหอมนะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ซอยเล็กๆค่ะ สับกุ้งให้ละเอียดค่ะ ส่วนผสมนะคะ ประกอบด้วยแผ่นปอเปี๊ยะค่ะ กุ้งสับ 200 กรัมค่ะ แป้งมัน 5 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยครึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ไข่ขาว 1 ฟองค่ะ แครอทสับ 1 ช้อนชาค่ะ ต้นหอมซอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ นำส่วนผสมนะคะ ใส่ชามผสมค่ะ กุ้งค่ะ น้ำมันหอย น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว พริกไทย ไข่ขาว คลุกเคล้าหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่แป้งมันค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่แครอทลงไปค่ะ ต้นหอมค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งนะคะ จะได้ส่วนผสมประมาณนี้ค่ะ แผ่นปอเปี๊ยะเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมเราจะทำให้เป็นวงกลมนะคะ เอาแผ่นปอเปี๊ยะวางแล้วก็หาชามที่เราขนาดที่เราต้องการนะคะ ครอบลงไป แล้วก็ตัดแป้งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จะได้แผ่นกลมๆเนี่ยค่ะ วิธีทำนะคะ หยิบแป้งมา2แผ่นค่ะ แผ่นแรกเราเอาไข่แดง ทาให้ขอบๆให้ทั่วนะคะ แล้วก็ตักไส้ใส่นะคะ ใส่ไส้แล้วก็แผ่ให้ทั่วๆนะคะ ต้องระวังนะคะ อย่าใส่ไส้มากเพราะว่าเดี๋ยวไส้จะไม่สุกค่ะ เสร็จแล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งนะคะ มาประกบ กดริม ให้สนิทกัน เสร็จแล้วใช้ส้อมจิ้มให้ทั่วทั้งสองด้านนะคะ เอาน้ำมันใส่หม้อที่จะทอดนะคะ กะให้พอท่วมนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ ใส่แป้งลงไปค่ะ เราจะทอดให้สุกเหลืองเลยนะคะ กรอบดีแล้วนะคะ ตักใส่กระชอน เสร็จแล้วก็เทใส่กระดาษซับมันนะคะ เราจะต้องตัดแป้ง ในขณะที่ยังร้อนอยู่นะคะ กุ้งกระเบื้องของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหม ทำไม่ยากเห็นไหมคะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ